สิริ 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 FC เขาชวนไปเที่ยวสวีเดนน่ะ เห็นบอกว่าหิมะตกแล้วด้วย
โหดีจังเลย เกิดมายังไม่เคยเห็นหิมะเลย
สิริยังไม่เคยเห็นเหรอ ที่บ้านเราก็ตกบ่อยนะ ลูกเท่าหัวแม่มืออ่ะ
นั่นมันลูกเห็บไม่ใช่หิมะ บัก บักโอ๊ย กรูไม่รู้จะหาคำไหนมาด่ามึงแล้วสงสัยต้องด่าเป็นภาษาเขมรแล้ว